สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะผม วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ พระขุนแผนหลวงพ่อหร่ำวัดกร่างจังหวัดปทุมนะครับผมนี่ วันนี้ก็ ขอบคุณน้องนะครับที่แบ่งปันมาให้นะครับผมจะได้ น้องเขาแขวนไว้ตลอดนะครับ แล้วพอดีน้องเขาอยากเปิดแบ่งปันนะครับผม แล้วก็เป็นพระบ้านนะครับ ขอบคุณน้องที่แบ่งปันให้นะครับผม แล้วก็จะได้เผยแผ่บารมีหลวงพ่อหล่ำนะครับผม นี่ องค์นี้เป็น พิมพ์อะไรนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะผม ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งนะครับผม แต่ว่า อันนี้ เดาเอานะครับ เดาว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะผม แล้วเป็นพระที่ว่า เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่า องค์พระเนี่ยจะใหญ่นะครับ เนี่ยดูดิ ปกติจะไม่สูงเท่านี้นะ นี่เทียบกับกล้องนะอุ้ย องค์พระจะไม่ ส่วนมากที่เจอตามตลาดองค์พระจะไม่สูงเท่านี้นะครับเนี่ยอันนี้เทียบกับกล้องเนี่ย นี่ ถือว่าโอ้โหพอดี องค์พระท่านนี่ใหญ่แบบ เนี่ย สูงเท่ากล้องอ่ะพี่คิดดูดิว่า ปกติจะไม่สูงเท่ากล้องนะแล้วองค์นี้ล่ำใหญ่นะครับผม เป็นพระบ้านนะครับผม องค์นี้นี่จะ น้องเขาน่าจะแฝงตั้งแต่สมัยเด็กๆนะเพราะว่ากรอบนี้แตกไปหมดแล้วและ พอกรอบแตกนะครับน้ำจะเข้าไปในองค์พระนะครับแล้วเป็นพระเนื้อดินนะครับทำให้ดูยากนะครับผม บางท่านอาจจะดูเป็น ไม่แท้ก็ได้นะครับโหตอนแรกผมขนลุกเลย พอส่ององค์จริงเท่านั้นโอ้โหขนหัวลุกเลย แต่ยังมีจุดตำหนินะครับที่สามารถดูได้นะว่า องค์นี้ แท้หรือไม่แท้นะผมนี่พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะผม เพราะว่า ผมส่วนตัวนะถ้าเป็นพระเนื้อดินแล้วน้ำเข้าไปนะ ผมว่าดูยากมากนะครับ องค์นี้นะครับ แต่มาดูพิมพ์โหพิมพ์ล่ำพอเห็นองค์จริงปุ๊บโอ้โห องค์ล่ำใหญ่มากครับ เนี่ย เคยเห็น ที่ผมเช่ามาก็ มีอยู่คลิปหนึ่ง เป็นแบบใบอย่างเงี้ยใหญ่เท่ากันเลยแต่ว่าองค์พระเล็กแต่องค์พระองค์นี้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะว่าเดี๋ยวมาดูจุดจ่ายตังค์ผมว่าผมจะดูตรงไหนนะครับ แล้วดูยากยังไงนะครับพระที่ว่า เป็นเนื้อดินแล้ว น้ำซึมเข้าไปนะครับ พี่ท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะผม เดี๋ยวพามาส่องนะผม พาส่องดูเนื้อนะนี่ให้ดูพิมพ์ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าผมตีเป็นพิมพ์ใหญ่ไว้ก่อนนะครับตีราคาแรงไว้ก่อนนะครับเป็นพิมพ์ที่ว่าแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาส่องนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจุดจ่ายตังค์ผมดูตรงไหนนะครับผม นี่พามาส่องทั่วไปก่อนนะ ส่องเนื้อก่อนนะครับผม ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยที่อยู่ในกรอบนะครับ เนี่ย พอน้ำเข้าไปในองค์พระนะครับเนี่ย มันจะยุ่ยอ่ะเนื้อจะยุ่ยแล้วดูยากเพราะว่าปกติ พระหลวงพ่อหร่ำเนี่ย ปกติจะแห้งนะครับ พอน้ำเข้าไปเนี่ย จะดูยากนะครับยุ่ย เนี่ย แต่ดูดิในความยุ่ยครับแต่ยังมีแบบว่า เม็ดกรวดเม็ดทรายแล้วก็พวกว่านนะครับ แล้วก็รอยว่านหลุดนะครับ เนี่ยดูดิ ดูยากมาเลย พอน้ำเข้าไปดูยากเลยอะ ความแห้งไม่มีแล้ว โหเป็นไง นี่ถ้าไม่โดนน้ำนะโหสุดๆดูง่ายนะครับถ้าไม่โดนน้ำนี่ผมถือว่าตรงนี้ดูง่ายเลยนะถ้าไม่โดนน้ำนะ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เก่งนะเนี่ย โดนน้ำนะครับแต่ว่า เม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยเห็นไหม โหแบบ องค์นี้เขาไม่แห้งเฉยๆนะ เดี๋ยวเราส่องชัดๆให้ดู เนี่ย น้ำเข้าไปแล้วเนี่ย นี่ดูดิแล้วเขาว่า เนื้อดินเวลาหดตัวนะครับพวกเม็ดกรวดนะครับจะต้อง ลอยขึ้นมานะครับ ขออนุญาตยืมคำศัพท์ของอาจารย์ท่านหนึ่งครับ แร่ลอยนะครับไม่ใช่แร่โรยนะครับโอ้โหชอบมากเลย พวกกรวดเนี่ยจะลอยขึ้นมาจากเนื้อนะครับ ปกติจะเห็นแบบ โรยหน้านะ อย่างนี้ลอยขึ้นมานะ นี่นะ เดี๋ยวพามาดูนะครับ จุดจ่ายตังค์ผมนะผมจะดู ไอ้ ว่านนะครับที่ว่าแดงแบบลูกว่าหรือว่าแดงเหมือนเลือดนกนะครับว่านนะครับว่านเดี๋ยวพามาส่องครับ แล้วความแห้งนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นว่านหรือเป็นอิฐนะแดงๆนะ เดี๋ยวพามาส่อง เดี๋ยวอยู่ตรงไหนวะ เนี่ยสามารถดูหลวงพ่อโตได้ครับหลวงพ่อโตกุบางกระทิงแล้วก็ เนี่ยถ้ามีว่านแบบนี้นะ ดูขุนแผนก็ได้นะโหเอามาอีกแล้วครับผม พอจะไอ้นี่ทีไรมาอีกแล้ว โห นี่นะครับ นี่จุดจ่ายตังค์ผมนี่ว่านแดงๆเนี่ย นี่แดงแบบลูกว่า แล้วก็รอยว่านหลุดจะเป็นแบบคมมากครับ นี่
ครับขออนุญาตใช้เสียงตามสายนะครับ ท่านเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์สกู๊ปปี้สีดำนะครับ
ตั้งนาน
เจ้าของเลยนะครับทะเบียน 5 ขอไข่รจุฬา
ไม่ประกาศนะครับพอทำคลิปปุ๊บประกาศปั๊บ
7445นะครับตอนนี้
ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะผม
รถของท่านอยู่กับ
ฟังกันแป๊บหนึ่งฟังกันแป๊บหนึ่ง
สมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านสลับรถกันนะครับ
เดี๋ยว
เป็นสกู๊ปปี้สีดำเหมือนกันกุญแจคารถเหมือนกันก็เลย
มีสลับรถครับสลับรถ หมู่บ้านผมดีครับมีอะไรประกาศหมดนะครับ
ขี่รถสลับกันไปนะครับทะเบียนของ สมาชิกที่มาแจ้งคือ6ขอไข่นอนเนน2005นะครับแล้วก็รบกวนดูทะเบียนท้ายรถสกู๊ปปี้สีดำด้วยนะครับไปซื้อผักร้านเดียวกันนะครับร้านผักถนนเนียนซอย
แดงแบบลูกว่านะครับผม สายเงินสายทองก็มีนะแต่ว่าผมยังหาไม่ค่อยเจอแต่มีอยู่ครับ
3นะครับ สกู๊ปปี้สีดำนะครับทะเบียน 5ขอไข่รจุฬา7445นะครับ เจ้าของรถ อยู่ที่นิตินี่นะครับขอบคุณครับ
นี่ครับผม แต่ว่าคราบนวลดินนี่ยังดูได้อยู่นะผม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นพระอะไรนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ผมด้วยนะผม และอย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะผม นี่ แล้วเป็นพิมพ์อะไรนะครับคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะผม ขอบคุณครับ